ธนาคารกลางลาวจะจัดตั้งตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแบบรวมศูนย์เพื่อรักษาเสถียรภาพของสกุลเงินกีบ ปรับปรุงการติดตามธุรกรรม และมอบทางเลือกการเปลี่ยนแปลงเงินตราที่สะดวกสบาย สื่อลาวระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวมุ่งรับมือความท้าทายของเศรษฐกิจในลาวในปัจจุบัน เช่น อัตราเงินเฟ้อ ความต้องการสกุลเงินต่างประเทศสำหรับการจัดซื้อ และหนี้ต่างประเทศที่สูง การจัดตั้งตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราข้างต้น จะเอื้อให้บุคคลและนิติบุคคลสามารถซื้อขายสกุลเงินตราต่างประเทศได้อย่างสะดวก และทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบได้ง่าย แนวคิดสำหรับตลาดดังกล่าวจะถูกพัฒนาขึ้นผ่านการหารือกับธนาคารพาณิชย์ 15 แห่ง ซึ่งธนาคารเหล่านี้ได้ระบุเป้าหมาย เงื่อนไข และรูปแบบธุรกรรมของตลาด เพื่อปูทางสู่การวิจัยและพัฒนาในอนาคต ธนาคารกลางลาววางแผนที่จะสนับสนุนธนาคารอีก 15 แห่ง ผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการ คู่มือ และการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการตามแผนริเริ่มนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว